สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่บริษัทการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คันด้านข้างของหนูไอเป็น rare item มาก ๆ แล้วเป็นรุ่นที่หายากจริง ๆ นะคะ ของ Ford เรา SWB หรือว่า Chevy Break นั่นเองนะคะ คันนี้รถเพิ่งมาลงสดๆ ร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมรอบคันกันค่ะว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford เราทำให้เลือกอยู่ 2 รุ่นย่อยค่ะ มีรุ่นของขับ 2 แล้วก็4x4 นะคะสำหรับขับ 2 ค่ะทำเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ แรงม้าอยู่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ 405 นิวตันเมตรนะคะจัดจำหน่ายราคา 664,000 บาทค่ะ ส่วนคันนี้ที่จอดด้านข้างของน้องไอเป็นรุ่นของ Bi-Turbo 4x4 เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเหมือนกันนะคะ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ 500 นิวตันเมตร และสีที่เราทำจัดจำหน่ายนะคะ มีแค่สีเดียวเท่านั้นคือสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ กดกันแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ของรุ่น Next Gen เราเลย พอเห็นเราต้องรู้แน่ๆว่าเป็น Next Gen ของเรานะคะ ก็คือกระจังหน้าที่มาพร้อมกับไฟตัว C ขนาดใหญ่นะคะสำหรับรุ่นนี้ให้ไฟเป็นฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเอง ตัวกันชนนะคะจะเป็นสีดำด้านค่ะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงด้านล่างค่ะ รุ่นนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีติดตั้งมาให้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็น4x4 นะคะ Ford ก็จัดระบบความปลอดภัยมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ HLA ระบบ HDC นะคะ ระบบป้องกันเสถียรภาพการทรงตัว ESP หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ รุ่นนี้ก็จัดใส่มาให้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ ว่าด้านข้างมีติดตั้งอะไรบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อ ซึ่งรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น Next Gen เลย พร้อมกับตัวล้อกระทะขนาด 17 นิ้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะขนาด 17 นิ้วจะไม่เหมือนกับตัวตอนเดียวนะคะ แก้มด้านข้างค่ะ มีตัวหนังสืออะคริลิกเขียนว่า Bi-Turbo นะคะ ขอบด้านข้างตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างติดตั้งมาทุกๆรุ่นเลยนะคะของ Next Gen ของเราเปิดประตูจะเป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันว่ารุ่นนี้ออปชันด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านข้างประตูของรุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ปิดเปิดประตูของ Ford เราก็ย้ายมาอยู่ด้านข้างอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับระบบ central lock นะคะ ส่วนบริเวณคอนโซลคันนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ค่ะ ส่วน ระบบไฟก็จะเป็นตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยนะคะ ส่วนจอด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นจอ display นะคะ เป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วเลย กราฟิกเราก็จะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ จอตรงกลางนะคะเป็นขนาด 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายแล้วนะคะของ Ford รองรับตัว Ford Plus Connect ของเราด้วยนะ ส่วนด้านล่างนะคะเป็น USB แล้วก็ Type C ให้ค่ะ เกียร์นะคะ อย่างที่น้องไอบอกเป็นเกียร์ 10 สปีดนะคะ แรงม้าคันนี้ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ 500 นิวตันเมตรค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ ส่วนการปรับโหมดของรุ่นนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็หมุนเอาแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาเราหมุนนะคะ สมมุติว่าเราหมุนมาเป็นตรง 4H หน้าจอนะคะ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอ display นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ HDC นะคะ คันนี้ให้ Airbag คู่หน้านะ พวงมาลัยรุ่นใหม่ปรับได้4ทิศทางค่ะ ขึ้นลงดึงเข้าดึงออกนะคะ ภายในจะหรูมากๆเลย มาดูด้านท้ายกระบะกันต่อนะคะ ตัวกระบะของรุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าเปิดได้ 3 ทิศทางเลยนะคะ เปิดได้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ เดี๋ยวน้องไอโชว์ให้ดูนะคะ ว่าเปิดแบบไหน ซึ่งวิธีการเปิดเปิดง่ายมากๆนะ ดึงขึ้นนะ แบบนี้นะคะ 2 ด้านเลยค่ะ ตัวสลักตัวนี้นะคะด้านท้ายก็วิธีการเปิดก็เปิดเหมือนกันนะคะพื้นที่กระบะจะค่อนข้างกว้างแล้วก็ขึ้นลงของได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างคันนี้ให้มาเป็นวัดลิงเลย เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรทุกนะคะ รุ่นนี้จะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นรุ่นที่หายากมากๆ และลูกค้าให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะ ผลิตออกมาน้อยมากเลย ซึ่งใครสนใจนะคะ ก็สั่งจองกับน้องไอได้ค่ะ คันที่ลงคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ แน่นอนเลยว่าผลิตตามออเดอร์ที่คุณลูกค้าสั่งจองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามกันเยอะแล้วก็หายากจริงๆค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปของน้องไอคลิปนี้อยู่ แล้วก็ต้องการรถรุ่นนี้พอดีนะคะโซท็อป3โปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลยค่ะ 0981152665 นะคะสำหรับคลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ